มาดูเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุกันบ้างแน่นอนนะวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุที่จะเข้าสถานพักฟื้นถ้าเข้าเอกชนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าราคาสูงมาก
โอ้โหบางทีนี่นะคะเป็นหลักหมื่นแบบนี้ก็ไม่ไหวอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อ ใช่พอเวลาถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกจะตัดสินใจว่าเอ๊ะจะให้คุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ที่ไหนนะคะบางทีเรื่องเงินก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญภาครัฐก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะจัดหาพื้นที่ที่มีความเหมาะสมแต่รัฐอย่างเดียวบางครั้งก็ทำให้การดูแลอาจจะยังไม่ค่อยทั่วถึงหรือว่าไม่เป็นที่พอใจมากนักก็เลยต้องร่วมกับภาคเอกชนค่ะในการจัดตั้งศูนย์ขึ้นมาศูนย์ที่เขามีการจัดตั้งขึ้นมานะคะก็คือศูนย์ดูแลและฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุค่ะหนึ่งจุดที่จะพาไปดูวันนี้ก็คือที่บ้านเอื้ออาทรรัตนาธิเบศร์ท่าอิฐนะคะเขาเป็นการเปิดขึ้นมาให้บริการด้านการรักษาพยาบาลส่งเสริมสุขภาพฟื้นฟูสุขภาพให้กับผู้สูงอายุในระยะยาวในชุมชนและพื้นที่ชุมชนใกล้เคียงค่ะซึ่งวันนี้นายจุติ ไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ดูแลและฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุที่บ้านเอื้ออาทรรัตนาธิเบศร์ท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีค่ะผู้สูงอายุในชุมชนก็จะได้รับการฟื้นฟูทำกายภาพบำบัดดูแลสุขภาพของตนเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นการแก้ปัญหาการเข้าถึงเข้าไม่ถึงการบริการสุขภาพในพื้นที่ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบค่ะที่มีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้นะคะเขายังส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัยสามารถมามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการชุมชนด้วยตัวเองอีกด้วย ทั้งนี้การจัดตั้งศูนย์ดูแลและฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุปัจจุบันค่ะสามารถดำเนินการได้ในจังหวัดนนทบุรีเพียงจังหวัดเดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะคะนั่นก็เพราะว่าที่นี่ถือว่ามีความพร้อมมากที่สุดเนื่องจากได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้แก่การเคหะแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขชาวชุมชนนิติบุคคลอาคารชุดและภาคเอกชนค่ะ
นี่คือ ผลสำเร็จ ของนโยบายรัฐบาล นะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบให้บูรณาการกับทุกส่วนงานนะครับแล้วก็ ทางจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็น ตัวแทนกระทรวงมหาดไทยนะครับ ทางคุณหมอสาธารณสุขจังหวัดเป็นตัวแทนกระทรวงสาธารณสุขนะครับผู้ว่าการเคหะแห่งชาติท่านประธานคณะกรรมการการเคหะก็เป็นตัวแทนของกระทรวงพม.แล้วก็ยังมีองค์กรภาคประชาชนองค์กรอิสระอีกหลายองค์กรที่ ทำให้โครงการนี้สำเร็จเป็นรูปธรรมจับต้องได้นะครับแล้วที่น่าดีใจก็คือว่า ขยายการบริการไปอย่างรวดเร็ว ถึงแปด ชุมชนซึ่งดูแลประชากรแล้วดูแล้ว แสนกว่า
สำหรับปัจจุบันนะคะ ศูนย์นี้เนี่ยมีในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีแล้ว แปด แห่งด้วยกันค่ะ ประกอบด้วย บ้านเอื้ออาทรรัตนาธิเบศร์ท่าอิฐ บ้านเอื้ออาทรนนทบุรี หรือว่าที่วัดกู้สองนะคะ บ้านเอื้ออาทรประชานิเวศ บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่ง บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองสอง ช่วงบางกลวยไซน้อย บ้านเอื้ออาทรนนทบุรี แถวบางใหญ่ซิตี้ค่ะ และมีอีกสองจุดก็คือบ้านเอื้ออาทรนนทบุรี ซึ่งเป็นแฟลตนะคะ แล้วก็บ้านเอื้ออาทรนนทบุรี ซึ่งอยู่ในพื้นที่ซอยกันตนาค่ะ